สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ผมชื่อ นายวุ๊ดดี้ครับ นามสกุลไม่มีครับ ผมเป็นคนเชียงใหม่ครับ ตอนนี้ผมอายุได้ 9 ปี <laughs> ตอนนี้ผมป่วยอยู่ครับ ไม่สบายครับ ต้องไปผ่าตัดหลังมาครับ ผมอยากได้กำลังใจจากพี่น้อง ที่ คนรักหมารักสุนัข นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ